ทั้งหลาย วันนี้คงเป็นวันที่ 23 มิถุนายน 2532 33 ตามเดิม มาคุยกันต่อไปหลังจากที่สติตกลงนิดหนึ่ง กำลังสมาธิลดลงมาถึงอุปจารสมาธิ ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นทันทีตามกำลังของปัญญาของสมาธิ ที่ท่านบอกว่าเมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญาก็เกิด ปัญญาตัวเกิดตัวแรกก็คือปัญญาจับกายคตานุสติกรรมฐาน เพราะว่ากรรมฐาน40นี้ปฏิบัติก็ไม่ได้แน่นอนญาติโยม ส่วนแล้วอันไหนขึ้นมาจับอันนั้นก็ศึกษากันครบ40มีประโยชน์มาก อันดับแรกจิตจะล้วงเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด ตั้งแต่หัวถึงเท้า อันดับแรกจิตจะล้วงเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด ตั้งแต่หัวถึงเท้า ถ้าหนังมันลอกไปแล้วจะมีความรู้สึกยังไงมีแต่เนื้อเลือดไหลซิบๆ คำว่าสวยของคนหมดกันตรงนี้ แล้วก็ต่อมา ถ้าลอกหนังออกจะมีความรู้สึกยังไง เหลือแต่โครงกระดูก แต่ข้างในยังมีตับไตไส้ปอดอยู่ ถ้าตับไตไส้ปอดหมดแล้วจะเหลือแต่กระดูก ก็พิจารณากันไม่ยากทุกอย่างเมื่อเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายทั้งหมดนี้มันเป็นธาตุสี่ แบ่งเป็นอาการ32แต่มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก อย่างนี้เป็นกายคตานุสติ แล้วก็มันก็ในที่สุดมันก็สลายตัว เป็นอนัตตาอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ จิตมันก็เห็นชัดด้วยกำลังของฌาน มีอารมณ์ผ่องใสสดชื่น มีความดีใจว่าเวลานี้เราเพิ่งรู้จักของจริง เรามุ่งเฉพาะสมถภาวนามานาน ทำกันถึงฌาน8คือรูปฌาน4อรูปฌาน4นี่เรายังไม่มีดีอะไรเลย ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในแค่รูปฌานและรูปฌาน ก็ไปหลงคำยอของคนอื่น ที่พระอื่นที่เขาทำมาก่อนว่าเก่งแล้วดีแล้วเก่งแล้วดีแล้ว ที่เรามันโง่ จะไปโทษท่านไม่ได้เพราะเรามันโง่เอง ในเมื่อมาพบกับเขาจริงเข้าอย่างนี้จิตใจก็ชุ่มชื่นคิดว่าร่างกายที่เต็มด้วยความเลวอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องขอการไม่ต้องการมีต่อไป ทีหลังอารมณ์นี้มันก็จับอารมณ์ใจ เห็นใครเข้าปั๊บเห็นผิวนอกเห็นข้างในหมด มันมีความรู้สึกเหมือนกันหมด เห็นข้างในแล้วในสุขนุมีความรู้สึกว่าทุกคนต้องตายหมด คืนนั้นทั้งคืนเกือบไม่หลับมันมีในธรรมปีติ แต่ว่าในตอนเช้ามืดประมาณสักตี 3ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงบอกคุณ เสียงที่พูดเนี่ยเคยเป็นแม่คุณนะ จำมัดเสีย เช้าจะงง อย่าทรมานมากเกินไป การทรมานมากเกินไปเป็นการที่หลงเพลินเพลิดเพลินเกินไปมันเป็นการทรมานกาย จะขัดต่อคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลที่พึงได้มันก็จะไม่ได้ ก็ถามว่าทำไมจึงจะหลับเวลานี้จิตมันฟูเหลือเกิน บอกถ้าอย่างนั้นแม่จะทำให้หลับเอนกายลงก็เอนกายลงไม่เห็นตัว เอนกายลงถ้าบอกจับอานาปานุสติ ก็ทิ้งภาพกายคตานุสติจับอานาปานุสติ นึกถึงพุทธานุสติก็นึกพุทธเข้าให้โทออกแค่นั้นเองหลับ เมื่อหลับแล้วก็พ้นไปพอตอนเช้าไปฉันเช้าเสร็จ ก็มาคุยกันหน่อยว่าฉันเช้าที่ไหน ก็ขอตอบว่าฉันข้าวเช้าในป่า เวลานั้นมันยังเป็นป่าเยอะ ดินแดนเมืองสุพรรณป่าเยอะแยะเป็นป่ามากที่ทุ่งน้อย ก็แบกขวานก็ต้นแขวนก็ต้นไม้ จับพุทธานุสติกรรมฐาน เห็นภาพพระพุทธเจ้า เห็นท่านก็ยิ้มท่านถามว่ามีอะไรจะคุยไหม ความจริงเห็นภาพอย่างนี้เห็นทุกวันแต่คุยไม่เป็น นี่ไอ้ความโง่ของคนมันเป็นอย่างนี้ นี่คนที่เขามาเคยศึกษาอาตมามาคุยอาตมาบ้างมาศึกษากรรมฐานบ้างเขาก็คิดว่าคงฉลาดมากแต่ความจริงโง่บัดซบ โง่แสนโง่เพราะพระพุทธเจ้ามานานพูดไม่ได้ถามไม่ได้ ท่านก็ถามว่าเมื่อคืนนี้มีความรู้สึกยังไง ท่านก็กราบเรียนท่านบอกว่ามีธรรมปีติสูงมาก ท่านบอกว่าระวังนะปีติ ปีติถ้ามากเกินไปผล มรรคผลจะไม่เกิด เพราะอารมณ์ปีติฟู ปีติถ้าน้อยเกินไปกำลังมรรคผลก็จะไม่เกิด ต้องมีกำลังใจแค่พอดีพอดี นี่กราบเรียนถามท่านว่าคำว่าพอดีแค่ไหน ท่านบอกว่าแค่อารมณ์จิตเป็นสุข อย่าให้ฟูเกินไป อย่างเมื่อคืนนี้ฟูเกินไปไม่อยากจะเลิกฉะนั้นใช้ไม่ได้ต้องถอยหลัง ก็รับปากจากท่าน ให้ท่านสอน เมื่อท่านพูดจบ ก็มีเสียงบอกว่าบาตรมีอาหารครบแล้วครับเป็นเสียงผู้ชาย แต่ไม่เห็นตัวก็ลืมตาขึ้นมาบาตรมีอาหารครบมีดอกไม้สวยๆหนึ่งดอก ต่างองค์ต่างก็ฉันข้าวกัน เมื่อฉันข้าวเสร็จก็เดินจงกรม ก็เดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปตามสบายๆให้อาหารคลายเครียด ร่างกายคลายเครียดแล้วก็นั่ง นั่งไปนั่งมาหลังจากเที่ยงถึงเวลาที่พระหนองออกมารับแขก ไม่ว่าเป็นเวลาพอสมควรเวลาประมาณบ่าย 3 โมงก็เข้าไปกราบท่าน ในเมื่อเข้าไปกราบท่านท่านก็ถามว่าเมื่อคืนนี้พบพระแล้วใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าเรื่องพบพระนี่พบทุกวัน ตั้งแต่เจริญกรรมฐานมาวันแรกก็พบพระเลย แต่ว่าไม่เข้าใจเรื่องการถามพระ ท่านบอกเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของอาจารย์ปานท่าน อาจารย์ปานท่านที่ท่านไม่บอกเธอเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหน้าที่การบอกเธอคือฉัน เราเคยทำบุญร่วมกันมา ถ้าหน้าที่ของใครก็หน้าที่ของใคร หลังจากนี้มีความพอใจได้อย่างว่าการถามพระได้บอกพอใจแล้วครับ ท่านก็เลยบอกว่าการปฏิบัติกรรมฐานต้องถามพระทุกชั้นทุกตอนนะ อะไรที่ได้มาเขาเรียกกันว่าอะไร อย่างนี้ถูกต้องแล้วหรือยัง ถูกหรือผิด ถ้าผิดพลาดจะทำยังไงในการแก้ไขให้ถามพระโดยตรงอย่าถามใคร ถ้าว่าอย่างอาจารย์ปานและอย่างอาจารย์จงนี่ถามได้ ไม่ผิด ถ้าอย่างคนอื่นอย่าเพิ่งไปถามเข้า เพราะว่าหลวงพ่อเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเขาได้ชั้นไหน ถ้าบังเอิญไปได้ไปพบกับคนที่เขาได้จริงๆมันไม่ผิด ถ้าไปพบกับคนที่ไม่ได้จริงๆเขาจะแนะนำว่านั้นใช้ไม่ได้เฟือ การเห็นการเห็นภาพพระเป็นจิตเลื่อนลอยการเห็นนิพพานมีจริงเป็นของเลื่อนลอย อย่างนี้เธอก็จะผิดทาง ก็รับปากท่าน ท่านบอกต้องทำทุกวัน ถึงแม้ว่าฌานสมาบัติที่เธอได้ก็แล้วก็เหมือนกัน เมื่อทำอารมณ์ถึงที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นวิปัสสนาญาณมันจะเข้า ปัญญามันเกิดเองคำว่าวิปัสสนาญาณคือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงมีความเข้าใจตามเป็นจริง อย่างเมื่อคืนนี้เธอที่เธอเห็นกายคตานุสติร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายน่าเกลียดลอกหนังลอกเนื้อ เอาตับไตไส้พุงออกอย่างนั้นเป็นกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน แล้วก็เลยก็นึกถึงความตายถึงการสลายตัวที่เป็นอนัตตา ก็นี่เป็นอันว่าไม่ได้บอกกัน ไม่ได้บอกท่านท่านรู้ ท่านบอกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวปัญญาที่เกิดจากสมาธิ เมื่อสมาธิมันตั้งมั่นดีแล้ว ขณะที่สมาธิตั้งมั่นมันจะไม่คิดอะไรมันจะมีสภาพดิ่งของมันทรงตัวก็ปล่อยไป อย่าฝืน เนี่ยคนที่เคยมาถามบ่อยๆว่าจิตดิ่งทำอะไรทำอะไรเนี่ยฟังไว้ด้วยนะ ปล่อยให้ดิ่งไปตามนั้นสักครู่หนึ่งจิตมันจะลดตัวเองกำลังสมาธิจะลดตัว เมื่อสมาธิลดตัวมาถึงอุปจารสมาธิอารมณ์ก็จะเกิด ความรู้สึกจะเกิด ความรู้สึกตัวนี้เป็นตัววิปัสสนาญาณเป็นตัวปัญญา จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าไม่จะเกิดมุมไหนก็จับเฉพาะมุมนั้นนะ มันดีทุกมุม รวมความว่าการฝึกกับพ่อหน่องอยู่จึงคล่อง อยู่ที่นั่นใช้เวลา15 วัน ก็เป็นเวลาท่านกลับ ท่านถามว่าแล้วจะมาอีกไหม พอกลับเรียนท่านบอกว่าสุดแล้วแต่หลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ได้มาอีกนาน ถ้าจะมาก็จวนฉันจะตายนั่นแหละ ใกล้ๆเวลาที่ฉันจะตายเธอจะได้มากับพ่อปานอีกครั้งหนึ่ง ก็กราบเรียนท่านว่าท่านจะตายก่อนพ่อปานนะครับท่านบอกว่าใช่ พระท่านบอกว่าฉันจะตายก่อนหลวงพ่อปาน เธอก็ไม่เป็นไรมีอะไรมาถามกันได้เลยนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การเดินไปเดินมาเป็นของยาก เราไปพบกันที่ต่อหน้าพระก็แล้วกัน ถ้าเธอเห็นพระเมื่อไรนึกถึงฉันเมื่อนั้น ฉันจะพบกับเธอทันทีที่ข้างหน้าพระ เธอมีอะไรถามฉันได้ถ้าฉันไม่เข้าใจพระท่านจะตอบแทน แม้เป็นโชคหนัก แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดดูให้ดีนะ ว่าการศึกษากันทั้งหมดเนี่ยไม่พูดกันถึงเรื่องฤทธิ์เลย เรื่องการเหาะเหินอากาศนี่ไม่มีการศึกษากัน ตอนนี้ก็มีคนหลายๆคนคุยว่าเก่งอาตมาเก่งและเก่งกับความเป็นจริงเยอะ ที่เขาคุยนะ แต่ความจริงเรื่องฤทธิ์นี่ไม่ได้คิดไม่ได้เหาะ คิดว่าทำยังไงจะคุยกับพระได้คุยกับพระถูกตอนนี้มาขอเล่าเรื่องพ่อโหน่งสักเรื่องหนึ่ง คือว่าหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟัง นี่หลวงพ่อปานพูดเองนะ ว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดมหาธาตุคือหลวงพ่อเฮง เวลานั้นท่านยังเป็นพระราชาคณะท่านยังไม่ใช่ท่าน ยังไม่ได้เป็นสมเด็จ ท่านจะไปฝังลูกนิมิตที่วัด ปากคลองสองพี่น้องไอ้วัดนี่จำไม่ได้แน่นอน ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑล แล้วก็ในงานนั่นเขาก็ต้องนิมนต์หลวงพ่อโหน่งมาด้วยเป็นของธรรมดา ถึงเวลากลางคืนพอที่เขาจะทำนิมิตกัน พระทุกองค์มาหมดแต่ว่าขาดหลวงพ่อโหน่งองค์เดียว เป็นนั้นว่าหลวงพ่อโหน่งไม่มา สมเด็จพระโคสาจารย์วัดสัมวัดระฆังขอโทษวัดมหาธาตุ หลวงพ่อเอง ท่านก็บอกกับพระทั้งหลายว่าถ้าหลวงพ่อโหน่งไม่มาเรายังทำกันไม่ได้ เพราะว่าหลวงพ่อโหน่งเป็นพระที่มีความสำคัญมาก การที่เราทำมันอาจจะผิดวิธีการก็ได้ ตามตำราเขาเขียนถูก แต่ความรู้สึกของเราอาจจะผิด แต่ความจริงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เฮงนี่ใครๆก็ยอมรับนับถือว่าเป็นนักตำราจริงๆมีการแตกฉานในพระไตรปิฎกจริงๆ ก็ทุกคนก็ต้องคอยในเมื่อหัวหน้าบอกให้คอยก็ต้องคอย คอยอยู่ทั้งยันเช้า หลวงพ่อโหน่งยังไม่มาก็ยังไม่มีใครทำกัน พอตอนสายประมาณ3 โมงเช้าหลวงพ่อโหน่งมา ในเมื่อหลวงพ่อโหน่งมาหลวงพ่อเองเขาท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เรียนถามหลวงพ่อโหน่ง ท่านเห็นหลวงพ่อโหน่งเข้าหลวงท่านเขาขั้นนั้นเข้าไปกราบหลวงพ่อโหน่งนะ ถ้าไม่ได้คิดว่าท่านเป็นเจ้าหน้าตำบลอันนี้ต้องคิดให้ดี พระชั้นดีนะหลวงพ่อเองนะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ไม่ใช่ดีแต่ตำรา ทางธรรมะธรรมโมด้านจิตใจสมาธิก็ดีมาก ท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อโหน่งในฐานะที่เป็นอาวุโสว่าท่าน ก็ถามว่าเมื่อคืนนี้ทำไมไม่มาครับหลวงพ่อ พวกผมคอยกันจนสว่าง ท่านก็เลยบอกว่าพิธีกรรมที่ทำ ที่กำหนดว่าจะทำนะพระท่านบอกว่าผิด ทำไม่ถูก ท่านไม่ให้ผมมา ให้มาตอนสาย แล้วก็ผมก็เลยมาตามคำสั่งของท่าน หลวงพ่อเฮงก็ถามว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะ ก็ถามว่าต้องพระสั่งว่ายังไงขอรับ ท่านก็บอกพระสั่งว่าต้องทำแบบนี้ แล้วท่านสมเด็จพระโฆษาจารย์เองท่านก็ให้พระจดทันทีเลขานุการจด ช่วยกันจดพิธีกรรมต่างๆเมื่อจดเสร็จสั่งทำตามพิธีกรรมนั้นทันทีทันใด ท่านบอกว่าอย่างนี้ถูกแน่นอนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงพระสมัยนั้นท่านดีจริงๆ พระดีมีมาก แต่ขึ้นชื่อว่าของธรรมดาในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีของคู่กัน ในเมื่อมีความดีแล้วก็ต้องมีความชั่ว มีความชั่วแล้วก็มีความดี มีคนรู้จริงก็ต้องมีคนรู้ไม่จริง คนรู้ไม่จริงมีก็ต้องมีคนรู้จริง คนรู้อย่างประเภทหยิ่งยโส โง่แกมหยิ่งประเภทนี้ก็ต้องมีประจำโลกเหมือนกัน ก็เป็นของธรรมดาธรรมดา ถ้าไม่เป็นอย่างนี้คนในโลกก็ไม่มีปณิพานกันหมด ก็รวมความว่าหลังจากนั้นก็ลาหลวงพ่อโหน่งกลับ เมื่อลาหลวงพ่อโหน่งกลับวัดมาเจอที่วัดก็มาเจอของดีอีก เราจะเรียกเขาว่าอย่างไรดี ก็เจอพระชั้นดีลูกศิษย์หลวงพ่อปานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าไปที่ไหนมีคนยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ บูชาสักการะเลี้ยงดูอย่างดีอย่างดีมาก แต่ว่าที่ดีจริงๆ มีปริมาณน้อยเหลือเกิน เพราะอะไร เพราะวิชาที่หลวงพ่อปานสอนกันนะไม่เอาหรอก อย่างสมถะวิปัสสนาเนี่ยอาตมาจำได้ในสมัยนั้น ก็มีพระสำรวย คือพระครู อะไรล่ะ ธรรมโสภิต วัดสร้อยทองเวลานี้องค์ ให้สนใจกรรมฐานจริงๆแล้วก็หลวงพ่อเล็กเตสโร อาจารย์ฉัตร สามองค์นี่เอาจริง นอกนั้นก็เป็นลิงหลอกเจ้า คำว่าลิงหลอกเจ้าเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าไม่เอาเลย เรียนนักธรรมบาลีก็ไม่อยากจะเรียน แต่การงานชอบทำเพราะไม่ต้องเรียน อย่างนี้เราจะพบดีกันที่ไหน เมื่อเข้าไปวัดก็เจอของดีก็ที บรรดาพระผู้นี้แหละเอาอรหันต์มาแล้วโว้ย คนเก่งมาแล้ววะ เอาพวกเราใครอยากจะดูอะไรใครอยากจะดูแสดงฤทธิ์ ก็ต้องยิ้ม เขาว่ายังไงเราก็ยิ้ม ที่ยิ้มเพราะอะไรยิ้มเพราะเราว่าเราดีใจ ว่าเรารู้แล้วว่าพวกนี้เขาจะไปไหน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจเราคุมพระ จิตใจเห็นพระตลอดเวลาพอเขาพูดปั๊บ เห็นภาพในอดีตของเขาเราไปนอนจมในอเวจีมหานรกไฟลุกคึบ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 มีหอกร้อย มีหอกร้อยหอกเสียบดิ้นรนไม่ไหว เราก็ยิ้มเราคิดว่านี่เราจะไปเถียงกับสัตว์ในอเวจียังไง ถ้าเถียงกับเขาดีไม่ดีเราก็ลงอเวจีไปด้วย คนถ้าด่ากันฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งด่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ด่า ถ้าขึ้นสถานีตำรวจฝ่ายที่ไม่ด่าไม่ต้องเสียเงินค่าปรับ ถ้าด่าด้วยกันทั้งสองฝ่ายถูกปรับทั้งสองฝ่าย นี่ก็เหมือนกันในเมื่อเขาเลว ถ้าเราไปเลวตามเขาไปโกรธเขาเราก็เลวเราก็ต้องไปนรกเขาด้วยเราก็ยิ้ม พอพวกเรายิ้มมันก็บอกว่านั่นไหนเห็นไหม คนทำธรรมดาถ้าพูดอย่างนี้เขาต้องเถียง ไอ้นี่มันบ้าบ้าบอมบอมใครเขาพูดยังไงก็เอาแค่ยิ้มอย่างเดียวนี่เด็กๆเขาเรียกว่าบ้ายิ้ม เขายังเอาอีก ต่อมาเมื่อเดินเข้าไปเห็นว่าไปกำลังรับแขก ก็เข้าไปกราบท่าน กราบท่านก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรทั้งหมด เพราะท่านก็คุยกับแขกแล้วก็กราบท่านท่านยกมือรับไหว้ แล้วก็ยังไม่เข้ากุฏิก่อน เข้าไม่ได้ ในเมื่อท่านยังไม่พูดจะไม่สั่ง ในเมื่อท่านคุยกับแขกจบเรื่องท่านก็ถามว่า วิชาคุยกับพระได้มาแล้วใช่ไหม บรรดาพวกแขกเขาตะลึง เขามองดู เขาถามว่าคุยกับพระยังไงเขารับ เมื่อปานท่านบอกคำว่าคุยกับพระก็คือพูดกับพระพุทธเจ้า การที่พบพระพุทธเจ้าได้ก็ดี พบเทวดาหรือพรหมนางฟ้าได้ก็ดีเป็นของดี แต่ก็ยังไม่ดีจริงถ้าจิตเราเลว ถ้าการพบพระได้เราจะถามได้ว่ากรรมฐานที่เราทำในข้อวัดปฏิบัติที่เราทำมันดีหรือไม่ดีมันถูกหรือมันผิด ถ้าสิ่งใดที่มันยังพร่องอยู่สมมติว่าเวลานี้บารมีเรายังพร่อง เรายังมีบารมีขั้นสวรรค์ กามาวจร ถ้าอยากจะเป็นพรหมเราจะทำยังไง ท่านจะบอกให้สั้นๆง่ายๆแล้วก็ปฏิบัติตามท่าน เพียงแค่นี้ประเดี๋ยว 2-3 วันก็ได้ ถ้าเราต้องการจะไปนิพพาน เราจะทำยังไงท่านก็จะบอกให้แบบสั้นๆเฉพาะที่พร่อง เพราะบุญบารมีทุกคนทำมาแล้ว อย่างไหนมันเต็มแล้วท่านก็บอกไม่ต้องทำอย่างนั้นมันเต็มแล้ว รักษาไว้ไม่ต้องทำใหม่ ถ้าทำสิ่งที่มันยังไม่บกพร่องให้มันเต็ม อย่างในเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเทศไม่ยาก เทศคนฟังง่ายๆอย่างเทศเกสกาลีฟัง ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ท้อเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าความตายจะมีกับเราวันนี้ไว้เสมอ ถ้าทุกคนให้นึกถึงพระไตรสรณคม รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันนี้แถม เพียงเท่านี้เธอก็เป็นพระโสดาบัน เพราะอะไรว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาพร้อมแล้วไม่ขาดเท่านั้น ท่านี้ถ้าเราเจริญกรรมฐานได้พบกับพระได้คุยกับพระได้เขาถือว่า เป็นการเจริญกรรมฐานที่ได้อาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ ผลที่จะพึงได้จริงๆถ้าบุคคลใดได้อาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ บุคคลนั้นมีหวังไปนิพพานในชาตินี้ ถ้ากรรมอย่างอื่นกรรมชั่วไม่มาแต่ไม่ริดรอนไม่ตัดทอนเขา เขาสามารถจะไปนิพพานได้ ก็มีโยมผู้ชายคนหนึ่งถามว่าพระทั้งสามองค์นี้ถามพระพบพระได้แล้วหรือยัง ก็บอกว่าฉันสอนให้เขาพบพระได้ตั้งแต่วันแรกบวช เขาก็พบแต่ว่าเขาคุยกับพระไม่ได้เพราะเขามีความไม่เข้าใจ ถ้าฉันจะบอกเขาฉันก็บอกได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน มันเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อหน่งท่านจะต้องบอก เพราะคนทั้งสามองค์นี้เขาเคยบำเพ็ญบารมีร่วมกันมา ร่วมกับฉันเขาก็ร่วมกับพ่อหน่งเขาก็ร่วมแต่หน้าที่การบอกจะต้องเป็นหลวงพ่อหน่ง ฉันก็ให้เขาไปหาหลวงพ่อหน่ง เขาก็ไปหาหลวงพ่อหน่งเขาก็เรียนมาแล้วเขาเวลานี้เขาท่านหันมาถามว่าเวลานี้คล่องตัวแล้วใช่ไหมก็ตอบท่านว่าคล่องแล้วครับ ญาติโยมทั้งหลายก็ถามว่าการคุยกับพระเป็นยังไงการคุยกับพระทำยังไงครับ ก็บอกว่าโยมถามหลวงพ่อปานก็แล้วกันอาตมาเป็นลูกศิษย์ เพิ่งจะได้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ยังเป็นคนที่ไม่ถึงความดีจะเพิ่งถามกันเลย หลวงพ่อปานท่านบอกว่าจริง อย่าไปยุ่งกับพระท่าน เอาคุณทั้งสามองค์กลับไปกุฏิได้นั่นตามสบาย ตอนเช้าจะไปบิณฑบาตก็ได้ไม่ไปบิณฑบาตก็ได้ แต่การกินบิณฑบาตกับต้นไม้ของเธอให้ทำตามปกติ แล้วก็ธุดงค์13ให้เลือกปฏิบัติตามชอบใจนะเวลานี้หมดเวลาและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี